สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาจะพามาเก็บผักนะคะ ส่งลูกค้าพอดีนะคะ ลูกค้า จะกินห่อปลาเผานะคะ ก็เลยสั่งผักของเรานะคะ แบบเร่งด่วนเลยนะคะ วันนี้ก็เลิกงานมานะคะ ลูกค้าอยากได้ด่วนๆนะคะ ก็ต้องเก็บนะคะ บางต้นก็ก็ต้องเลือกเอานะทุกคนว่าอันไหนห่อนะคะอันไหนเก็บได้ อันไหนเก็บไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าอันที่เก็บได้เราก็เลือกเก็บให้ลูกค้าเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสลัดแก้วนะคะ สลัดแก้วห่อนะทุกคนก็จะมีสีแดงนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ สีแดงจะไม่ค่อยห่อเลยนะลูกค้าทุกคนสีแดงจะไม่ค่อยห่อเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าสีเขียวนี่ห่อสวยมากๆเลยนะคะ นี่ลูกค้าสั่งหนึ่งร้อยนะคะ เราก็จะเก็บนะคะ เราเอาไปเผื่อนะคะ ประมาณเจ็ดต้นนะคะ ปกติสามต้นก็จะได้แล้วนะคะ พอเก็บมาได้เสร็จแล้วนะคะ มันก็ต้องมานะคะ ตัดนะคะ บางคนมันก็แล้วแต่วิธีนะคะของของใครมันเนาะ แต่ว่าลูกค้ามาเนี่ยก็คือเขาจะชอบความสะดวกสบายมันก็ต้องตัดนะคะ ก่อนที่จะไปชั่งนะคะ ก็ต้องแกะถ้วยปลูกออกตัดรากออกเลาะเลาะใบที่แก่ออกนะคะ แล้วก็ แช่น้ำไว้ประมาณสัก ห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะ เพื่อให้เขาคายยางออกนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็ต้อง ตัดบางคนก็จะม้วนๆเลยทั้งรากนะคะ แต่ว่า อยู่ที่ฟาร์มมาเนี่ยตรงที่สวนนะคะ มาก็จะใช้วิธีนี้เลย ส่วนมากนะคะจะเป็นลูกค้าที่ซื้อไปรับประทานนะคะ แล้วก็จะมีส่วนน้อยที่ ลูกค้าจะซื้อไปทำสลัดแซนด์วิชบ้างนะคะ ก็จะมี Red Oak Green Oak นะคะ มันก็จะถามลูกค้าก่อนเนาะว่าจะให้ตัดรากหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเราเอารากไว้นะคะสำหรับลูกค้าที่ ซื้อไปทำแซนด์วิชพวก Green Oak Red Oak ถ้าเอารากไว้ก็จะสามารถเก็บได้นานนะคะ ก็จะไม่เหี่ยวเนาะ